ว่ากันว่านะครับความสามารถของโคคุชิโบเนี่ยสามารถเอาชนะตัวของล็อกลีได้เลยนะฮะเฮ้ยโคคุชิโบมันเก่งถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ครับสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีประเด็นระหว่างตัวของโคคุชิโบนะครับปะทะกับล็อกลีนั่นเองนะฮะซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ามีคนเนี่ยที่ขอมาแล้วนะครับว่าตัวของโคคุชิโบเนี่ยปะทะล็อกลีเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งน้องเขาเนี่ยนะครับก็ขอมาว่านะครับ
พี่ครับพี่ ผมขอโคคุชิโบเนี่ยปะทะกับล็อกลีให้หน่อยได้บอกครับผมว่าโคคุชิโบเนี่ยมันต้องชนะล็อกลีอย่างแน่นอนเลยนะพี่นะ
โอเคนะครับนี่เมื่อขอมาแล้วเนี่ยทางเราก็จะจัดการให้นะครับสเกลที่เราจะใช้ในการวัดนะครับก็จะมีทางด้าน strength speed durability ability IQ IQ battle นะครับผม attack speed และก็ hack นั่นเองนะฮะมาเริ่มกันที่ strength กันดีกว่านะครับซึ่ง strength ตรงนี้เนี่ยผมก็ขอมอบให้กับตัวของลีเลยก็แล้วกันนะครับลีเนี่ยกายภาพเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามหาศาลกว่าตัวของโคคุชิโบอย่างมากเลยนะฮะซึ่งก็แน่นอนนะครับมหาศาลเพราะอะไรนะครับตัวของลีเนี่ยเขาใช้วิชานินจาได้ไม่เหมือนคนอื่นนะครับหรือใช้วิชานินจาไม่ได้นั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เขาต้องฝึกฝนร่างกายของเขาเนี่ยจนแข็งแกร่งขึ้นนะฮะแน่นอนว่าแข็งแกร่งถึงระดับไหนล่ะครับแข็งแกร่งถึงระดับที่ว่านะครับสามารถเตะลูกอุกกาบาตได้นะครับผมนะฮะแต่ก็แน่นอนนะครับว่าตัวของลีเนี่ยไม่ได้มีดีเพียงเท่านั้นนะครับในการต่อสู้แต่ละครั้งนะครับกายภาพของเขาเนี่ยเรียกได้ว่านะครับกระแทกนู้นกระแทกนี้ทีนะครับทำให้เนี่ยสิ่งนั้นนะครับถูกทำลายเนี่ยเป็นวงกว้างเป็นอย่างมากนะฮะเอาง่ายๆก็คือนะครับพลังในการอัดกระแทกหรือว่าพลังในการทำลายเนี่ยทางด้านร่างกายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่อยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากๆเลยนะครับนี่ยังไม่รวมตอนที่เขานะครับเปิดประตูแต่ละด่านนะครับซึ่งแน่นอนนะครับประตูในแต่ละด่านเนี่ยนะครับก็จะกินพลังชีวิตของเขาเป็นอย่างมากนะครับแต่ก็แลกมาด้วยนะครับกำลังนะครับ speed นะครับความรุนแรงในการโจมตีนะครับแลกมาทั้งหมดนั่นแหละครับทุกคนนะฮะเพราะงั้นเนี่ยตัวของลีในการเปิดประตูเนี่ยเรียกได้ว่าโจมตีเนี่ยรุนแรงขึ้นหลายเท่านะฮะเพราะงั้นตัวโคคุชิโบเนี่ยนะครับไม่ได้โจมตีรุนแรงแบบนั้นได้นะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมถือมอบกับตัวของลีนะฮะ strength เนี่ยนะครับแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะต่อมานะครับทางด้าน speed เนี่ยนะครับผมก็คงต้องให้ลีเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนนะฮะเพราะอะไรนะครับลีเนี่ยทำไมถึงเร็วกว่านะฮะอย่างที่บอกไปนะครับตัวของลีเนี่ยนะฮะถ้าเปิดประตูเนี่ยนะครับความแข็งแกร่งกายภาพนะครับ speed ความเร็วเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับเอาง่ายๆก็คือเฮียแกเนี่ย buff ตัวเองขึ้นโดยการเปิดประตูนั่นแหละนะฮะซึ่งก็ทำให้เคลื่อนไหวเนี่ยจนศัตรูเนี่ยมองไม่ทันเนี่ยมานับต่อนับแล้วนะครับเอาง่ายๆครับยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับตอนที่ไกเนี่ยครับเปิดประตูด่านสุดท้ายนะครับตัวของมานาระเนี่ยครับบอกได้เลยนะครับว่าความเร็วของไกนั้นเร็วเป็นอย่างมากนะฮะเร็วแบบจนมิติบิดเบือนเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับถ้าลีเนี่ยนะครับเปิดประตูด่านสุดท้ายของเขานะครับก็คือด่านที่6เนี่ยที่เขาสามารถเปิดถึงได้เนี่ยแน่นอนว่าความเร็วเนี่ยนะครับไม่ต้องถามถึงเลยนะครับตัวคุชิโบเนี่ยนะครับแทบจะมองไม่ทันเลยด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะว่าความเร็วในเรื่องของคิเมสึโนะยาอิบะเนี่ยนะครับยังมากนะครับตามนุษย์เนี่ยยังสามารถมองทันได้นะครับแต่แค่ไม่รู้ว่าทำอะไรกันอยู่นะครับแต่ว่าความเร็วในเรื่องของนารูโตะเนี่ยถ้าเร็วก็คือเร็วม มากๆเลยนะฮะเร็วจนจับตามองไม่ทันเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับการเคลื่อนไหวของลีนั้นนะฮะในประตูด่านที่6เนี่ยเรียกได้ว่าเร็วเป็นอย่างมากเลยนะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยตัวของโคชิโบนะครับแทบจะไม่ได้เลยนะครับ speed นะฮะต่อมานะครับทางด้านความทนทานเนี่ยหรือ durability เนี่ยนะครับตรงนี้ผมก็ขอมอบกับตัวของลีเช่นเดิมเลยนะครับทำไมถึงมอบกับลีนะฮะลีเนี่ยนะครับโจมตีได้แรงเช่นใดนะครับความแข็งแกร่งหรือความทนทานของเขาเนี่ยก็จะมากเช่นนั้นนะครับเพราะว่าการเปิดประตูด่านที่6ของลีเนี่ยนะฮะอย่างแรกเลยนะครับถ้าไม่มีความทนทานของด้านร่างกายเนี่ยร่างกายนะครับก็จะถูกกดนะฮะเรียกง่ายๆก็คือมันจะกินพลังงานชีวิตนะครับแล้วกินพลังกายมันอย่างมากนะฮะซึ่งถ้าไม่มีความแข็งแรงหรือความทนทานมากพอเนี่ยแน่นอนว่าตายอย่างแน่นอนนะฮะทุกคนนะฮะตามที่บอกเลยนะยิ่งเปิดประตูด่านสูงขึ้นนะครับยิ่งเสี่ยงต่อชีวิตนะฮะทุกคนยกตัวอย่างให้อีกรอบนะครับอย่างเช่นตัวอย่างของไกนั่นเองนะไกเนี่ยเปิดประตูด่านสุดท้ายเลยนะครับก็คือด่านที่8เนี่ยนะครับแน่นอนว่าตัวของเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าครับว่าต้องตายนะฮะถ้าเปิดประตูด่านนี้นะฮะแต่ก็ได้นารูโตะเนี่ยนะครับมาช่วยปิดผนึกไว้ได้ทันนะฮะซึ่งก็แน่นอนนะไกก็รอดจากความตายนั่นเองนะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมถึงมองว่าความทนทานของลีเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าตัวโคชิโบนะครับโคคุชิโบเนี่ยแค่โดนโยริอิจิฟันในสมัยก่อนเนี่ยก็แทบจะเกือบตายแล้วนะฮะเอาง่ายๆคือถ้าโยริอิจิเนี่ยไม่หมดอายุขัยเสียก่อนโคคุชิโบก็คงจบสิ้นแล้วนะครับซึ่งแค่โดนดาบแค่นั้นนะครับดาบกับความเร็วแค่นั้นเนี่ยยังแทบจะตายแล้วนะครับแต่นี่นะครับความทนทานของลีเนี่ยมันมีมากซะเหลือเกินนะฮะซึ่งลีเนี่ยไม่น่าจะตายหรือไม่น่าจะเป็นอะไรด้วยซ้ำนะฮะถ้าเขาจะตายง่ายขนาดนั้นนะครับก็คงเปิดประตูไม่ถึงด่านที่6อย่างแน่นอนนะครับทุกคนนะต่อมานะครับทางด้าน ability เนี่ยผมมองว่าให้เท่ากันเลยแล้วกันนะครับเท่ากันยังไงนะครับตัวของลีเนี่ยนะครับมีกระบวนท่านะครับในการใช้ของเขานะครับแล้วก็มีการเปิดประตูแต่ละด่านด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนี่คือเป็น ability ของเขานะฮะและต่อมานะครับของโคคุชิโบนะครับกระบวนท่าของปานจันทาเนี่ยนะครับมีถึง16ท่าเลยนะครับซึ่งก็ยังไม่รวมการใช้มนต์อสูรโลหิตของโคคุชิโบนะครับแต่ก็แน่นอนนั่นแหละครับเพราะงั้นเนี่ยให้เท่ากันเนี่ยผมว่าเป็น the best ที่ดีสุดแล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน IQ แล้วก็ IQ Battle เนี่ยนะครับทั้งสองอย่างนี้นะครับผมขอมอบกับตัวของโคคุชิโบเลยแล้วกันนะครับตัวของโคคุชิโบนะครับมีทุกอย่างเนี่ยที่เหมือนกับตัวของโยโรอิจินะครับแต่ว่าแค่น้อยกว่าน้องแค่นั้นเองนะครับซึ่งเอาง่ายๆคือพรสวรรค์ในการฝึกดาบเนี่ยพรสวรรค์ในการเรียนรู้หรือการอ่านหนังสือหรือการมีข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาเนี่ยก็มีความรู้มีความสามารถเนี่ยมากมายเหมือนกันนะครับกลยุทธ์ในการต่อสู้เนี่ยเขาเองก็มีมากมายเหมือนกันนะครับซึ่งเอาง่ายๆนะเฮียแกฉลาดพอตัวอยู่นะครับแต่แค่ด้อยกว่าโยโรอิจินะครับแค่นั้นเองแต่เฮียแกเนี่ยถ้ารวมๆ IQ Battle แล้วก็ IQ ปกติเนี่ยก็มากกว่าตัวของล็อกลีอยู่แล้วนะครับตัวล็อกลีเนี่ยนะครับอย่างมากเนี่ยเขาก็จะไม่ได้คิดอะไรมากมายครับนอกจากการพุ่งตรงเข้าไปอัดศัตรูนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมถึงให้กับตัวของโคโคชิโบนะครับต่อมานะครับทางด้าน Attack Speed เนี่ยนะครับความเร็วในการโจมตีเนี่ยแน่นอนว่าผมต้องมอบให้กับตัวของล็อกลีอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรนะครับลีเนี่ยเปิดประตูด่านที่6เนี่ยความเร็วในการโจมตีเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วนะครับก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะฮะเพราะว่ายังไงเนี่ยการใช้ตามนุษย์เนี่ยก็ไม่สามารถมองกระบวนท่าของล็อกลีได้อยู่แล้วนะครับทุกคนนะฮะแม้ว่าตัวของโคชิโบเนี่ยจะกลายเป็นปีศาจแล้วนะครับผมก็มองว่า ยังไม่ทันต่อ speed การโจมตีของลีอยู่ดีนะฮะลำดับสุดท้ายนะครับ hack เนี่ยนะครับผมจะให้ใครนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตอบตรงๆเลยนะครับว่า hack เนี่ยผมขอให้ตัวของโคคุชิโบนะครับเพราะอะไรนะครับโคคุชิโบเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นอมตะนะครับแต่ว่าต้องห้ามโดนแสงแดดนะครับทุกคนนะถ้าโดนก็ตายเหมือนกันนะแล้วก็เฮียแกเนี่ยนะครับไม่มีวันเหนื่อยนะครับไม่มีวันหมดแรงนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงมองเป็น hack ของเขานะครับเรื่องความอมตะเรื่องความไม่หมดแรงเรื่องความไม่เหนื่อยเนี่ยนะครับก็บวกด้วยนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่ชนะนะฮะคนที่ชนะนะครับก็คือตัวของลีนั่นเองนะฮะเพราะอะไรนะครับตัวของลีเนี่ยชนะเพราะอะไรลีชนะนะครับอันดับแรกเลยนะครับกายภาพเนี่ยความเร็วเนี่ยความอึดเนี่ยห่างกันเกินไปนะครับทุกคนแค่นั้นแหละครับที่เขาชนะก็คือทุกอย่างเนี่ยห่างกันเกินไปครับกายภาพความเร็วความอึดเนี่ยลีเนี่ยนำหมดเลยนะครับแล้วนำแบบโดดด้วยนะครับพลังในการโจมตีเนี่ยก็นำด้วยนะครับเรียกได้ว่าเยอะกว่าด้วยนะฮะตัวของโคคุชิโบเนี่ยต้องการที่จะชนะล็อกลีนะครับในค่ำคืนนั้นเนี่ยนะครับตัวเขานะครับหนึ่งเลยนะครับต้องโจมตีล็อกลีให้โดนนะครับและต้องฆ่าเขาให้ได้นะครับภายในคืนนั้นเท่านั้นนะครับถ้าเป็นวันต่อไปแล้วก็นะครับก็จะตกเป็นของลีเลยทันทีนะฮะแต่ถ้าให้มองตามความเป็นจริงแล้วก็นะครับตัวของโคคุชิโบเนี่ยจะตาม speed ของลียังไงทันนะฮะต้องมองอย่างนี้เลยนะน้องๆก็จะบอกว่า
เฮ้ยพี่ถ้าลีมันเหนื่อยล่ะถ้ามันเหนื่อยมันก็ต้องเสร็จโคคุชิโบดิพี่จริงมุ้ย
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับในการต่อสู้จริงๆเนี่ยนะครับลีเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องใช้สุดแรงเลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ากายภาพความเร็วเนี่ยความอึดเนี่ยมันห่างชั้นกันเกินไปนะครับและกว่าลีเขาจะเอาจริงเนี่ยนะครับก็คงจะใกล้ถึงเช้าแล้วนั่นเองนะฮะหากการวิเคราะห์ของพี่เนี่ยมันขาดตกบกพร่องเนี่ยนะครับน้องๆก็สามารถคอมเมนต์นะครับเพื่อวิเคราะห์เนี่ยตัดเสริมเพิ่มเติมได้นะครับแน่นอนว่าพี่เนี่ยก็จะไปอ่านคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะฮะและถ้าคลิปนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle ด้วยกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีใน Battle ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับบ๊ายบาย